ช่วงนี้ก็จะมีดราม่าแต่เป็นดราม่าที่ผสมปนเปกับกฎหมาย เราก็เลยนำมาเล่ากันนะครับเอาเรื่องแรกก็คือเรื่อง พระมหาไพวัลย์พระมหาสมปองนะครับ นะท่านก็เป็นพระที่มีชื่อเสียงเป็นนักเทศน์ชื่อดัง เป็นพระของคนรุ่นใหม่อีกคนหนึ่งสี่สิบกว่าอีกคนหนึ่งอายุยี่สิบกว่า นะฮะ คือการเป็นพระเนี่ยนะฮะนะครับ นะถ้ามีเสน่ห์ก็ดีฮะ มันก็จะเป็นการดึงดูดให้คนมาสนใจธรรมะมากขึ้นเหมือนกับมหาสมปองกับมหาไพวัลย์อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีอันนี้ข้อดี นะครับ เมื่อทั้งสองมหาเด่นดังขึ้นมามันก็ต้องมีคนรักและคนเกลียดอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนผมเนี่ย คนชอบผมก็มี นะคนเกลียดผมก็มีนะครับนะธรรมดา เราต้องทนต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์มหาสองท่านท่านก็ทนไม่ไม่ได้ไปฟ้องร้องอะไรใคร นะบางคนก็เชียร์พระ สองลูกบางคนก็ด่าด่าพระด่าเจ้ามันก็คือคนไทยสมัยนี้มันก็ไม่ต้องคำนึงถึงนรกสวรรค์แล้ว นะ พระเจ้ามันก็ด่าพ่อแม่พ่อแม่มันก็ด่า นะครับยิ่งกว่านั้นบางคนฆ่าพ่อแม่ปู่ย่าตาตาปู่ย่าตายายตายก็เยอะแยะมากมายคือคนเดี๋ยวนี้บางคนบางท่านเนี่ยมันเริ่มเสื่อมจัด นั่งด่าพระด่าเจ้า นะครับด่าพ่อด่าแม่และก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่เยอะแยะครับ ยิงพ่อตายบ้างไม่ได้สมบัติเถียงกับพ่อฆ่าพ่อตายฆ่าปู่ฆ่าย่าเนี่ยผมไปที่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพูก็ไปเจอนั่นก็ฆ่า ฆ่าปู่ฆ่าปู่หรือฆ่าฆ่าตาตายอ่ะ ติดยา นะครับ วัฒนธรรมในโซเชียลมันทำให้เห็นว่า พระองค์ไหนพระรูปไหนที่ไม่เห็นด้วยกับกูกูก็ด่าเลยแม้กระทั่งคนดังๆนะ นะครับมีคนติดตามเป็นล้านหลายล้านต่างๆเป็นแสนเป็นล้านเป็นอะไรต่างๆคนดังๆในโซเชียลนะ หรือสำนักข่าวบางสำนักมันเป็นไงยังด่าพระเรียกพระไอ้เลย บางคนเรียกไอ้สัตว์ นะบางคนเรียกเป็นเดรัจฉาน ก็ฝากพี่น้องประชาชนในการติดตามข้อมูลข่าวสารจากคนดังๆทั้งหลายที่มันด่าพระว่าไอ้สัตว์มั่งตัวเงินตัวทองมั่งเนี่ย เราควรจะติดตามคนเหล่านี้หรือไม่คือคนสมัยนี้มันเริ่มห่างไกลศีลธรรมก็แบบมหาไพวันพูด ไม่เคยตักบาตรแม้แต่ข้าว สักหนึ่งทัพพีทัพพีเนี่ยในการที่จะไปตักเอาข้าวเนี่ยไปใส่บาตรพระทำบุญเนี่ยคือเกิดมาพูดหยาบๆมึงไม่เคยทำบุญทำทานเลยทำบุญทำทานมึงยังไม่เคยเลย แต่มึงด่าพระด่าเจ้า นะบางคนแม่ก็ไม่เคยทำบุญตักบาตรแม้แต่ข้าวแม้แต่หนึ่งทัพพีแบบมหาไพวันพูดแต่มึงเสือกไปด่าพระ ใครก็ไม่รู้นะผมไม่อยากจะไปเอ่ยชื่ออะไรต่างๆนะครับ นะไม่ได้กลัวฟ้องหมิ่นประมาทหรอกไอ้คดีหมิ่นประมาทเนี่ยอยากจะฟ้องเท่าไหร่แต่ฟ้องมาเนี่ยไม่เคยกลัวบอกตรงนะนะนะครับไม่เคยกลัวเลยฟ้องมาเต็มที่เลย นะไอ้พวกที่ขู่ฟ้องหมิ่นประมาทฟ้องอะไรเนี่ยผมบอกเลยผมไม่เคยกลัวไอ้คดีพวกนี้นะ นะถ้าแพ้คดีก็ นะก็ศาลก็รอการลงโทษเพราะเราไม่เคยทำผิดมาก่อน นะไม่ได้ไม่ได้หวั่นไหวอะไรกับคนนั้นเพราะอะไรแล้วแต่ที่พูดแล้วเนี่ย นะสังคมได้ประโยชน์เนี่ยผมพูดนี่ผมเรียนเลยนะ นะครับไม่เคยกลัวนะนะครับอะไรก็แล้วแต่สังคมได้ประโยชน์เนี่ยผมพูดผมไม่กลัวหรอกคดีหมิ่นประมาท นะจะฟ้องมาสักหมื่นหรือแสนคดีก็ไม่ได้ไม่ได้ได้อะไรต่างๆจะมาปิดปากผมเนี่ยเพราะไม่นั้น นะครับทุกวันนี้ก็มานั่งด่าพระโอ้ยบวชมาแล้วก็มาสะสมทรัพย์ นะ มาพอรวยเสร็จแล้วก็สึก นะครับนี่คือไอ้พวกที่ด่าพระ นะบางคนผมไปอ่านในโซเชียลเขาเรียกไอ้พวกนี้เขาเรียกพวกมารศาสนาพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมล่ะ นะพวกมารศาสนาทำบุญก็ไม่เคยทำบุญเลยแบบพระมหาไพวันว่าแต่แต่เป็นไงเสือกด่าพระ นะครับ เสือกด่าพระคิดดูว่า ด่าพระว่าบวชมาจนรวยรวยเสร็จแล้วก็บางคนก็ใส่ร้ายพระบอกโอ้มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน นะผมถามได้ไงถามไอ้พวกที่ด่าพระด่าเจ้าไอ้พวกมารศาสนาทั้งหลายเนี่ย เอาพูดหยาบๆมามึงเคยเห็นเงินในบัญชีอ่าพระมหาไพวันเลยเขามีเป็นสิบล้านร้อยล้านจริงไหม บางคนแม่งก็เป็นสื่อมวลชนนะ นะแต่จิตใจเป็นซาตานแม่งบอกว่าอะไรเนี่ยมหาไพวันมีเงินตั้งสามร้อยกว่าล้านโอ้ถ้ามีจริงเนี่ยนะ นะครับเดี๋ยวผมจะไปขอยืมหลวงพี่หน่อย นะครับว่าแล้วก็จุกรู จุกรูยิวนะครับ นะครับ แม่ก็เต้าข่าวเต้าอะไรกันไปคือพวกนี้เนี่ยพวกนี้อยากจะเรียกว่าพวกมารศาสนา นะที่ผมพูดเนี่ยพูดกว้างๆนะ ไม่ได้ด่ามึงนะไม่ต้องมาแจ้งความอะไรกูหรอกแต่แจ้งก็แจ้งกูไม่ได้กลัวอะไรไอ้คดีหมิ่นประมาทนะ ทุกวันนี้ก็โดนอยู่สองคดีอยู่ นะครับไม่ได้กลัวจะแจ้งเพิ่มฟ้องเพิ่มไม่ต้องมาขู่ทาง เฟซบุ๊ก หรอกมึงอยากฟ้องอยากอะไรเนี่ยเต็มที่กูพร้อมอยู่แล้ว เพราะสิ่งที่กูพูดในแม่งเรื่องจริง นะไอ้พวกที่ฟ้องหมิ่นประมาทกูทั้งหลายนะแต่พวกมึงรับไม่ได้ไง นะพอกูพูดถึงมึงเรื่องความไม่ดีอะไรมึงก็ฟ้องพวกกูก็แค่นั้นนะกูไม่ได้กลัวอะไร นะ พร้อมติดคุก นะครับคดีหมิ่นประมาท นะนะครับนะก็นี้ก็ฝากไว้ เพราะฉะนั้นไอ้พวกมารศาสนาทั้งหลายที่ด่าพระด่าเจ้าด่าไอ้ด่าอะไรบางคนไปนั่งออกทีวีรายการดังๆเลยด่าพระเนี่ย ด่าพระไอ้สัตว์ด่าพระตัวเงินตัวทองโอ้โห บางคนแทบจะยืนเอาอ่าเอามือไปจับหัวหัวพระ คือคนพวกนี้แปลกนะสังคมก็ยังยอมรับได้อยู่ ผมว่าคนพวกนี้แม่งไม่เหมือนไม่มีศาสนาหาอะไรเลย นะต่อไปสังคมก็ใช้ความรุนแรง ผมว่าพ่อแม่มันก็ด่าด่าพ่อแม่มันนะขนาดด่าพระได้พ่อแม่ไม่เหลือต่อไปแม่ก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่มันก็ฝากสังคม ให้มีสติ ผมว่าเด็กวัดเก่านะครับวัดโพธารามตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับนะ ใครๆก็รู้ตอนนี้เพื่อนผมก็เป็นเจ้าวาดที่นั่นน่ะ นะเอ่อต้องเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่สวัสดีหลวงพ่อจุกรูนะครับเนี่ยเพื่อนผมรุ่นเดียวกันเนี่ย ท่านเป็นเจ้าวาดวัดโพเนี่ยเดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาก็ฟังไปบอก นะนะครับท่านก็ได้ดิบได้ดีเป็นเจ้าวาดไปแล้วนะนะครับก็ยินดีกับหลวงพ่อนะ คือผมก็เด็กวัดเก่านะคือพระเนี่ย ท่านอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเขาเรียกอะไรอาจจะไม่เหมาะสมอะไรบ้างนะ นะแต่ก็ฝากพวกมารศาสนาแต่พวกมึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปด่าพระขนาดนั้นมึงก็เวลามึงตายเนี่ยนะถามนะไอ้พวกที่ด่าพระมหาไพวันทั้งหลาย ใส่ลงใส่ร้ายเขาเนี่ย ผมถามว่าเวลามึงตายมึงจะไปเผาที่ไหน ฮะ มึงตายเสร็จเนี่ยไอ้ศพพวกมารศาสนาทั้งหลายเวลามึงด่าพระมหาไพวันด่าอะไรเนี่ยเวลามึงตายมึงจะเผาที่ไหนเผาบ้านมึงหรือไง นะ หรือมึงจะเผาที่แถวบ้านมึงหรือว่าข้างถนนให้หมากัดแทะไป นะสุดท้ายมึงก็เอาต้องเอาศพไปไปเข้าวัดแล้วถึงตอนนั้นมึงจะยังไงล่ะถ้าเกิดพระเขาถามอ๋อ ไอ้มารศาสนานี่เหรอที่ชอบด่าพระด่าเจ้าเนี่ย นะอ้าวมึงด่าพระแล้ว แล้วมึงจะเอาศพมาเผาในวัดทำไมมึงก็เผากันเองเลยมึงไม่ต้องมีศาสนาหรอกแล้วก็ นะหลายๆคนก็ถามว่าขอดูบัตรประชาชนมึงหน่อยว่าไอ้พวกมารศาสนาที่ด่าพระด่าเจ้าเนี่ยใน บัตรประชาชนของมึงเขียนว่าศาสนาพุทธหรือเปล่า มึงก็ไปเปลี่ยนศาสนาไว้แล้วเขียนว่าไม่มีศาสนา นะครับทะเบียนบ้านมึงก็ต้องไปแก้ เพราะมึงไม่เคารพใครเลยเนี่ยยังไม่รวมถึงไอ้พวกหิวแสงทั้งหลายที่ออกทีวีหรือตามโซเชียลด่าพระเรียกไอ้ ท้าทายเอามือชี้หน้า ไอ้คนพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมมองว่าไอ้พวกนี้คือพวกมารศาสนา นะนะครับนี่คือคือผมเนี่ยตรงใจตรงตรงไปตรงมาเลย นะครับ นะ นี่ก็พูดตรงๆไปไอ้พวกมารศาสนาทั้งหลายเนี่ยแล้วก็ อย่างเมื่อวานนี้ก็มีข่าว นะก็มีคนไปด่ามหาไพวันบอกเอ้ยสึกแล้วเนี่ยนะทรัพย์สินต้องตกเป็นของวัด ผมถามว่ามึงใช้ส่วนไหนคิดหัวบนหรือหัวล่างหรือใช้ส้นตีนคิด นะ ใช้หัวข้างบนหรือว่าหัวล่างหรือว่าเอาส้นตีนคิดนะเพราะอะไรกฎหมายเขาเขียนไม่ชัด นะ ใครเป็นเจ้าของทรัพย์สินก็ของคนนั้นก็เขาจะจำหน่ายจ่ายโอนอะไรก็ได้มึงไปดูในกฎหมายแพ่งเนี่ยมาตราหนึ่งสามสามหกเนี่ย ว่าแล้วเดี๋ยวกูก็เปิดให้พวกมึงดูซะหน่อยหนึ่ง เออเดี๋ยวมึงก็หาว่ากูเนี่ยเป็นไง เออโกหกหลอกลวงกูไม่เคยโกหกหรอก นะกูเป็นคนแบบนี้ตรงไปตรงมานะใครชอบก็มาดูไม่ชอบก็ไปแค่นั้นน่ะว่าแล้วก็จุกรูนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดเลย นะอืม อืม เนี่ยกูโปรดเดี๋ยวกูจะเปิดให้พวกมารศาสนาดูอืม นะใครก็ไม่รู้นะกูไม่ได้บอกว่าเป็นใคร นะอืมกูไม่ได้บอกว่าเป็นพวกมึงนะ นะใครก็ไม่รู้อ่ะ แม่งมารศาสนา ถ้าใครเป็นก็รับไปแล้วกันอืม นี่ครับนี่กฎหมายแพ่งครับอืมแต่นะเปิดตำราเลยพอกูเปิดตำราก็บอกว่าอะไรโอ้โหเดชาแม่งโง่ต้องเปิดตำรา นะอยากจะบอกว่าไอ้ควายเอ้ยการกูเปิดตำราเพื่อแสดงให้เห็นว่ากูไม่ได้มั่ว คนเป็นนักกฎหมายครูบาอาจารย์หรือว่าเนติบัณฑิตหรือมหาลัยเขาต้องเปิดตำราสอนนะใครมึงจะไปจำได้เลยเป็นแสนแสนมาตรา นะไอ้พวกมารศาสนานะนี่ นี่ครับเปิดนะครับ มาตราหนึ่งสามสามหกเนี่ยนะ ถ้าใครไม่รู้ อยากจะรู้ว่ามีข้อความอะไรบ้างพิมพ์มาตราหนึ่งสามสามหกกฎหมายแพ่งใน Google มันขึ้นมาเลยขึ้นเลยกดตอนนี้เลย เขาบอกว่าอะไร นะเจ้าของกรรมสิทธิ์ นะมีสิทธิ์ที่จะเป็นไง ใช้สอย ทรัพย์สินของตนได้ นะใครจะมาขัดขวางไม่ได้แปลเป็นไทยง่ายๆมาตราหนึ่งสามสามหกเพราะฉะนั้นมหาไพวันเขาบวชมาตั้งสลายสิบแปดปีหรือกี่ปีมันก็เป็นธรรมดาที่ญาติโยมจะต้องบริจาค เงินทองทรัพย์สินให้กับมหาไพวันเพราะฉะนั้นมหาไพวันก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เพราะก็ให้มหาไพวัน พอถึงเวลาเขาก็จะไปใช้สอยจะไปซื้อ iPhone ใช้ใช้บ้างซื้อ iPhone สัก สักเครื่องหนึ่ง นะแต่เขาคงไม่เอาเงินภาษีไปใช้เหมือนกับข้าราชการในทำเนียบหรอก เขาก็จะไปซื้อ iPhone พอออกก็ไปใช้สักเครื่องหนึ่งนะครับ มันก็เป็นสิทธิ์ของมหาไพวันมาตราหนึ่งสามสามหกมันเป็นกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องเจ้าของกรรมสิทธิ์ เขาถวายให้กับมหาไพวันเขาไม่ได้บอกว่าเออถวายให้วัด วัดอะไรวะอืมสร้อยทองอ่ะเออนะครับผมก็ไม่เคยไปนะถ้าเขาบอกว่าถวายให้วัดสร้อยทองอย่างเงี้ยมหาไพวัน จะไปใช้ได้ไงเขาบอกว่าถวายให้วัด ไม่ได้ถวายให้ท่านมหา นะครับอืมนะครับเข้าใจนะ อ่า นะฮะ เพราะฉะนั้น แล้วก็อีกมาตราหนึ่งมาตราอะไรมาเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์อืม อืม หนึ่งสองอะไรหนึ่งหกหนึ่งสองอะไรเนี่ยหาหน่อย นะเออจำไม่ค่อยได้แล้วแก่อืมแต่แก่แต่ไม่แต่ไม่ชั่วนะผมนะอืม อ่าเปิดเลย มาตราอ่าเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์เขาบอกเลย หนึ่งหกสองสาม ทรัพย์ของพระภิกษุได้มาระหว่างอยู่ในสมณเพศหรือได้มาตอนบวช ถ้าตายหรือมรณภาพก็ตกเป็นของวัดเว้นแต่ได้ทำพินัยกรรมหรือจำหน่ายไประหว่างมีชีวิตกฎหมายมันก็เขียนอยู่เนี่ยมีกี่บรรทัดวะเนี่ย อ่ะพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่ามาตราหนึ่งหกสองสามนี่สอนกฎหมายง่ายๆเลยอ่ะ นะกฎหมายแพ่งพิมพ์แค่นี้มาตราหนึ่งหกสองสามกฎหมายมันจะขึ้นมันมีอยู่สี่บรรทัด เขาเขียนไว้ชัดเจนกฎหมายว่า นะถ้าพระตายคาผ้าเหลืองเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านตายคาผ้าเหลืองให้ตกเป็นของวัดถ้าไม่ได้ยกให้ใคร และมหาไพวันเนี่ยยังเด็กอยู่เลยอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยังไม่ตายเลย แต่มึงบอกว่าอะไรจะตกเป็นคนของวัด แล้วกฎหมายเขาเขียนไว้ชัด เขาไม่ได้บอกว่าลาสิกขาบท นะเออหรือสึกแล้วเนี่ยให้ตกเป็นของวัด นะมันเป็นการบิดเบือนกฎหมายแบบอยากใช้คำว่าทุเรศ นะถ้าคนเป็นนักกฎหมายก็ถือว่าเป็นนักกฎหมายที่แบบห่วยแตกมากอ่ะ ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดผมไม่ได้บอกหมายถึงใครนะอืมไม่ได้หมายถึงมึง นะครับอันนี้นี่นี่พูดชัดเจนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้คนในสังคมโดยเฉพาะคนที่ดังๆทั้งหลายเนี่ยทุกวันนี้พวกหิวแสงแม่งเต็มบ้านเต็มเมือง นะ พวกหิวแสงแม่งเต็มบ้านเต็มเมืองนักกฎหมายทนายความก็มีไม่ใช่ก็มี แม่งเต็มไปหมดอ่ะเราไปดูรายการดังๆทางทีวีแม่งมีพวกหิวแสงไม่ออกทุกวันอ่ะ แม่งสารพัดอ่ะเรื่องราวไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราว พวกนี้แม่งทำบ้านเมืองวิบัติไอ้พวกหิวแสงทั้งหลายเนี่ยคือถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็ไม่เป็นไรแม่งเรื่องโกหกไร้สาระ นะกฎหมายเขียนไม่ชัดเจน ว่าถ้าพระตายคาพระเหลืองไม่ไม่ได้ไม่ได้ยกทรัพย์สินให้ใครก็ตกเป็นของวัดในผู้ภาษาชาวบ้านนะถ้าตายคาพระเหลืองมหาไพวันยังไม่ตายเลยทั้งหนุ่มทั้งหล่อจุกรู ยังไม่ตายอายุยี่สิบกว่า ก็ไม่ได้บอกนี่ว่าเออพระอ่าสึกปุ๊บต้องยกทรัพย์ให้ เป็นของวัดแล้วมึงเอามาจากไหนอยู่ดีๆมึงก็ไปโพสต์เพิร์อะไรขึ้นมาคือกูเข้าใจว่ามึงไม่ค่อยชอบ มหาไพวันกับมหาสมปองเพราะอะไรเพราะสองสองรูปเนี่ยเขาก็ ชอบพูดอะไรต่างๆกันแนะการแหนการเมืองเหน็บแนมประยุทธ์ก็เป็นความคิดเห็นทางการเมือง นะครับที่มันฝั่งตรงข้ามกับกับมึงอ่ะพูดง่ายนะมึงก็เลยไม่ชอบมึงอย่าเอาความเกลียดต่างๆเนี่ยที่ไปใส่ร้ายชาวบ้านเขานะอืม กูคงพูดได้แค่นี้ไอ้พวกหิวแสง เยอะ ไล่พวกด่าพระไอ้เอ้ยไอ้สัตว์ไอ้อะไรต่างๆอ่ะ คำหัวผ้ายืนด่ากันน่ะเยอะแยะนะไอ้พวกเนี้ยอย่าไปกดติดตามมันคนพวกนี้มันก็อยากจะได้ ยอดไลค์ยอดวิวคือวันๆมึงด่าแต่พระเต็มไปหมดนะออกทีวียังมีเลยบางรายการ อนุญาตให้คนพวกนี้ด่าพระได้ บางคนเรียกพระคือมึงกูเลยครับ มึงจะไปไหน ไอ้สัตว์มั่งอะไรบ้างเนี่ยขออนุญาตใช้คำหยาบเลยคือพวกมันพูดอย่างเงี้ยคนพวกนี้ถามว่าเวลามึงตายเนี่ยเผาที่ไหนถาม นะอันนี้เรื่องแรกที่กูอยากจะฝากไปถึงไอ้พวกหิวแสงทั้งหลาย แล้วยังมีพวก เอฟ ซี นักกฎหมายบางคนแม่งก็ด่าพระอีก เพราะอะไรเพราะพระไปพูดถึงมันเช่นพระว่าเจองูกับเจอทนายตีทนายก่อนแม่งก็ด่าพระอีก เอฟ ซี พวกนี้คือคนพวกนี้พวกไม่มีศาสนาถามว่าพวกมึงตายเผาที่ไหน แค่นี้กูอยากจะฝากแค่นี้เรื่องแรก กูไม่สนใจแล้วก็ไอ้พวกหิวแสงทั้งหลาย